สวัสดีจ้าแม่วิน
จ้าสวัสดีจ้า
อันทุเรียนนี่ได้จักปีละจ้า
ได้เจ็ดปี ได้ผลผลิตสองปี
ทุเรียนภูพานเนาะจ้าเนาะ
อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร
ตัดไปจักสุดแล้วนี่จ้า
สองสูตรเหลือแต่หมากหน่อยมันบาดท่านี่
เนาะ
จ้า
เดี๋ยวแต่หมากหน่อยมันเนาะ
จ้า
แต่ว่าปีนี้บ่ดกปานใดแม่นบ่จ้า
แม่นปีนี้บ่ดก
ไปไปเบิ่งอัน มีหลายต้นอยู่แต่ว่าบ่เลาะเนาะจ้าเนาะเลาะเลาะเบิ่งอันต้นมังคุดต่อไป
จ้า
มังคุดนี่ได้จ้าจักปีแล้ว
โอ้มันพูดนี่สิบ่สิบแล้วบ่
มังคุดนี่สองมือเก็บขายบ่จ้า
แม่น ที่ตัง
อ่าโอเคจ้าแค่นี้ละจ้าไม่วิน
ต้นนี้มันสิแก่แล้วล่ะเนาะมันเหลืองแล้วเนาะ
เออตามตีแล้วก็ ตัดเลย เออเดี๋ยวเด้อ โอ้ยบิดบิดระวัง มีต่อบ่
แตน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 
<laughs> นี่เจ้าของต้นเด้อจ้า <laughs> ทุเรียนตกน้ำปอมแปม อันนี้น่าจะได้สี่โลอยู่เนาะ
เหลืออยู่สามบ่บาทนี่
จ้ะ เอาออกจะเบิดแล้ว
สามหน่วย